ดูข่าวกันต่อไปนะครับเรื่องของฟืนไฟตอนนี้ก็มีการบอกว่าเผากันเยอะครับในประเทศไทยเพราะอะไรครับมันร้อนแล้วนี่ เดี๋ยวนะครับนี่นะฤดูฝนนะครับก็จะมาแล้วปรากฏว่าภาพที่เกิดขึ้นไฟเผาครับ
โอ้สงสารเจ้าหน้าที่
คณะกรรมการป่าชุมชนอยู่ในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับโอ้โหเป็นร้อยครับ เข้าไปดับไฟในชุมชนในป่าชุมชนหนองพระสวนและก็ป่าชุมชนบ้านป่ายางครอบคลุมสามอำเภอครับคือประคำนางรองแล้วก็ละหารทรายพันกว่าไร่โอ้กว่าจะควบคุมเพลิงได้ครับ นี่นะมันเหมือนไฟไหม้ฟางหรือเปล่าเหมือนครับเพราะอะไรครับ
ไม่ป่า
มันลมมาแรงด้วยตอนนี้มันก็ไปเร็วไปเร็วแต่เจ้าหน้าที่เขาก็ควบคุมเพลิงเอาไว้ได้ประมาณสักหกชั่วโมงเอาเหตุการณ์มันเกิดขึ้นนะครับจากอะไรครับผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่แปดคุณวันธนะสงวนธรรม บอกเลยว่าไฟไหม้ป่าชุมชนคราวนี้บอกเลยนะครับว่าเป็นฝีมือมนุษย์ครับ
อ้าว
ไม่ใช่ฝีมืออย่างอื่นเลยเพราะอะไรล่ะครับนี่นะจุดไฟเผานะครับพอไฟไปปั๊บปั๊บเดี๋ยวมันก็เกิดขึ้นมาใหม่เกิดขึ้นมาใหม่ก็ทำมาหากินได้แล้วก็เอากลับไปพวกประเภทที่บอกว่าต้นไม้หรือใบหญ้าอ่อนนะครับไปเลี้ยงสัตว์ได้ เพราะฉะนั้นนะครับเนี่ยฟันธงเลยแบบนี้นะครับเป็นฝีมือมนุษย์ทั้งทั้งที่บอกว่ากฎหมายเขาบอกว่าคำมนุษย์ทำเนี่ยต้องถูกจับแต่ปรากฏว่ามันอยู่ในป่าใครจะเห็นล่ะเออเพราะฉะนั้นเป็นเรื่องไม่ดีนะครับ
อืม ขอความร่วมมือแล้วก็ให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ที่ต้องต่อสู้กับไฟป่าด้วยนะขนาดเราอยู่อย่างนี้ยังร้อนเลยนี่ทั้งร้อนทั้งควันทั้งฝุ่นนะคะ
อืมครับ เอออืม เออใช่ครับ เออ
จันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามช่องเก้าโมเดิร์นไนน์ให้สาระสารพัดหลากหลาย รวมอยู่มากมาย คุยโขมงบ่ายสามโมง